สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในช่วงควรรู้คู่รถ Special ในสัปดาห์นี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งครับมาชม รถสวยๆงามครับเกี่ยวกับในงานของช้างคลาสสิกคาร์ครับมีประจำทุกปีนะปีนี้เป็นปีที่ 6 นะครับบอกเลยว่ารถทุกรุ่นทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถยุค 70 รถ 80 รถ 90 มารวมตัวกันที่นี่ทั้งหมดเลยครับเพื่อต้องการที่มาสัมผัสสนามระดับโลกนะครับในเรื่องของการแข่งขันข้างหลังผมนี่เป็นขบวนรถคลาสสิกคาร์ทั้งหมดนะครับนี่กำลังจะเป็นพาเหรดออกไปในสนามครับดูสวยงามมากรถทุกคันมีมูลค่าไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปรถญี่ปุ่นนะครับแล้วก็รถอเมริกันทุกคันสวยงามหมดคนที่มาในงานนี้บอกเลยว่าเป็นคนที่รักรถโดยเฉพาะครับนำรถรุ่นเก่ามา modify หรือมีรถที่รักและเก็บเอาไว้นำมาโชว์มาอวดโฉมแล้ววิ่งในสนามทั้งหมด 12 โค้งระยะทาง 4 กิโลกว่าบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆรถทุกคันขับได้จริงๆครับ น้ำแร่ธรรมชาติตาช้าง ร่วมกับสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์สังเวียนความเร็วระดับโลกของไทย ประกาศความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมกับงานช้างคลาสสิกรีไววัล 2025 หัวใจสำคัญของงานปีนี้คือการผนวกกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตเข้ากับกิจกรรมทางสังคมอย่างลงตัว เมื่อสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตได้ปรับพื้นที่เป็นศูนย์พักพิงของจังหวัดบุรีรัมย์รองรับประชาชนกว่า 10,000 คน ผู้อพยพและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมชมได้ฟรีผ่อนคลายจากสถานการณ์ตึงเครียดพร้อมกับรวมตัวของกลุ่มดาราคนดังและคนรักรถคลาสสิกที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจด้านความปลอดภัยความรู้สึกเชิงบวกนอกจากนี้ยังได้ไปเยี่ยมเยียนและบริจาคสิ่งของส่งต่อกำลังใจให้กับคนในชุมชนในยามวิกฤตไปพร้อมๆกันตอกย้ำว่าสนามช้างเป็นมากกว่าสนามแข่งรถกิจกรรมที่สร้างความประทับใจและเป็นไฮไลท์ของงานคือขบวนพาเหรดที่ยาวที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดของไทยและอาเซียนการรวมตัวของรถคลาสสิกเรโทรซุปเปอร์คาร์ระดับตำนานหลากยุคหลากสมัย รถทั้งหมด100กว่าคันนะครับในงานช้างคลาสสิกคาร์ครั้งนี้กำลัง ลงสู่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับทุกคันได้สัมผัสสนามแข่งระดับโลกและเป็นความภาคภูมิใจสำหรับคนที่รักรถในเรื่องของรถคลาสสิกอีกด้วยครับเพราะว่าได้สัมผัสสนามจริงระดับโลกเลยทีเดียวครับเป็นขบวนเลยครับรถยนต์100กว่าคันนะมอเตอร์ไซค์ก็ไม่น้อยหน้านะครับก็ถือว่าเฉียด100คันเหมือนกันนะไปหมดเลยครับเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเวสป้าแลมเลสต้าที่เป็นคลาสสิกในอดีตก็มีมารถปัจจุบันก็มีมาร่วมแจมในงานด้วยครับ ผู้ร่วมงานยังได้รับประสบการณ์สุดพิเศษกับกิจกรรม Grid Walk เป็นอีกหนึ่งสีสันที่รับชมขบวนรถคลาสสิกที่ยาวเหยียดบริเวณริม grid start บนสนามแข่งระดับโลก พร้อมถ่ายรูปสวยๆเป็นที่ระลึกภายในงานยังอัดแน่นด้วยกิจกรรมความสนุกอีกมากมาย ตลอด 2 วันงานเต็มไปด้วยคนรักรถประชาชนทั่วไป และผู้อพยพเข้าร่วมงานอย่างคึกคัก นับเป็นการปิดฉากปีที่ 6 ของช้างคลาสสิกคาร์รีไววัลได้อย่างยิ่งใหญ่และสุดประทับใจอย่างแท้จริง
อย่างอื่นก็ขอบคุณทีมงานทั้งทีมงานสนาม ลูกค้านักแข่งหรือว่าผู้คนที่มาบุรีรัมย์แล้วกันครับ ทุกคนก็รู้ความสำคัญของทั้งสองงานแล้วกัน ก็ร่วมมือกันทำให้งานทั้งสองฝั่งมันไปต่อได้เนาะหน้าที่ชัดเจนช่วยกันเต็มที่ครับก็เหนื่อยทุกคนฝั่งเขาก็เหนื่อยที่ต้องเดินทางมานี่ฝั่งเราก็ต้องเหนื่อยไม่มีใครไม่เหนื่อยเราเข้าใจก็ช่วยๆกันครับก็มีเรื่องพาไปดูบอลพามาดูแข่งรถซึ่งแน่นอนมันก็เราก็อยากทำให้เขาเต็มที่คือรู้ว่าเขาคงเครียดทรัพย์สินทางบ้าน หรือว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่ ซึ่งเราคงไม่ได้บอกว่าเราทำดีที่สุด แต่เราก็ทำที่เราทำได้แล้วกัน อะไรที่เรามอบให้เขาได้ให้เขาอย่างน้อย นอนหลับสบายเครียดน้อยลงก็แลกเปลี่ยนครับช่วยกันครับในฐานะเราเป็นคนไทยเป็นมนุษย์ก็อะไรที่ทำได้ก็เต็มที่ครับไม่ได้perfect แน่นอน เราก็ต้องเรียนรู้กับการผิดพลาดทุกอย่าง งานช้างคลาสสิกก็ต้องเรียนรู้การผิดพลาดศูนย์อพยพก็เรียนจากรอบก่อนก็ doing our best ครับทำที่เราทำได้เต็มที่ครับ ความน่าสนใจบอกเอิญก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ 6 แล้วนะครับในการจัดมาเนาะรถก็มามากขึ้นทุกครั้งดีใจครับที่เห็นว่าวงการมันไม่ใช่แค่แข่งขันแต่ทุกมิติของวงการมอเตอร์สปอร์ตมันโตขึ้น แล้วก็ขอบคุณที่คนที่เดินทางมาสนามช้าง International Circuit เนาะขอบคุณช้างด้วยที่ ร่วมมือกันจัดงานดีๆอย่างนี้ ก็ดีใจที่คนมาเยี่ยมบุรีรัมย์และมีความสุขครับ